สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมเนาะค่ะ วันนี้มานาแต่เช้า มาดูน้ำ กลัวน้ำจีไหลหนีเข้า เพราะทางเนี่ยฝนไม่ค่อยตก ฝนแล้งมากเลย พอฝนตกมาก็ต้องรีบเก็บน้ำไว้เลี้ยงต้นข้าวค่ะ ก็เลยมาก็เข้าป่าไปดูเห็ด คุ้มค่ะ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งผึ้ง ผึ้งรังนะคะ ทีนี้ก็ตัดตีนเห็ดแยกไว้ เพื่อที่จะเอาไปเพาะ ไปเพาะตรงที่ทำแปลงไว้นะคะ ก็หน้ากระท่อมเนี่ยค่ะ สั่งเชื้อเห็ดเข้ามา เอาเชื้อมาโรยไว้ แล้วก็ได้เห็ดป่า ก็เอาป่า ตัดเอาไอ้ตรงที่มันเป็นดินๆนะคะ ตรงตีนเห็ดนะคะ เอามาโรย เพื่อที่จะไว้ให้มันงอก ก็คงที่เป็นปีหน้าแหละค่ะ ปีนี้คงจะไม่งอกละ เห็ดขึ้นธรรมชาติค่ะ ตรงนี้ เป็นดินปลวก แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ก็เลยสั่ง ลูกชายสั่งเชื้อเห็ดมา ก็เลยเอามาโรยไว้ตรงนี้ พาพี่น้องมาเก็บเห็ด เห็ดคนค่ะ แถวโคราชบ้านฉันเรียกเห็ดคน ภาษายูทูบเขาเรียกเห็ดจาวปลวกค่ะ เจอเห็ดดีใจเลยถ่ายมาให้เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องผู้ชมดูค่ะ เห็ดจาวปลวกค่ะ ฝนตกข้างนอก วันนี้มานาคุ้มเลยพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งรังผึ้ง มาดูน้ำ กลัวน้ำหนีข้าว ต้องคอยระวังน้ำ เพราะฝนมันไม่ค่อยตก ก็เลยเข้าป่าไปหาเห็ด ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งผึ้ง คุ้มเลยวันนี้